ก็ นี่มีที่วัดด้วย เร็ว นี่เร็ว
อุ้ยอะไร
มันมีที่วับ
เหี้ยอะไร ใช่
บอกมันมีที่วับด้วย
ไหน
มานี่เร็ว
อุ้ย อุ้ย
เออ นั่นแหละ
เหี้ย
อุ้ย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 ไปดีกว่าดึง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 
เหี้ย
ไปว่ายน้ำดีกว่า ดำน้ำอ้าวมึงจะรีบกดทำไมเล่า
โอ้
กูเล่นอยู่
โอ้ ย
มึงนี่
โอ้จะปวด
คนสวยว่าซ่านสวยเท่าเราเปล่า
เจ๊ มันช่วย
อุ้ยเดี๋ยวเราพาโหลดเองเอ้ยโหลดพ่อไง เราพาโดดเอง
อุ้ยเพื่อนออก
อุ้ยใครหายไปอะ มึงจะเข้ามาหาพ่อมึงอะ เราโดดตรงนู้นเลยนะ นี่เราไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนเราอยากโดด โอ้ยไอ้น้อยมึงดมตูดกูทำไมเนี่ย
<laughs>
เอ้ามันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ๋อทำอย่างนี้เหรออ๋อนี่ไง
ที่มึงอย่างกู
โอ้ยไอ้น้อยตูดกู ไอ้ติวเตอร์โรคจิตดมตูดเนยทำไมอะ ไอ้ติวเตอร์ไอ้โรคจิต
ไปเลย
อุ้ยอันนี้โอ้ยอีเพื่อนบ้ามึงเอาออกไป อะไรมีสกอตเทป
มีไหม
โอ้ย
มีปืนนะจ๊ะมีปืนนะจ๊ะ อ๋อมีปืนไม่กลัวค่ะ
มีปืนไม่กลัวค่ะกูมีมีด
มีมีด ติวเตอร์บ๊ายบาย พี่สงสารเพื่อนทิ้งเพื่อนทำไม
อ้าวบริษัทกูพาไปไหนเนี่ย
มึงขับดีๆเซ่
ขับเองไหมล่ะจ๊ะ โธ่
ไม่
<laughs>
อุ้ยอุ้ยไม่อุ้ยเอาลงก่อน
ไป
ไปเก็บเห็ดก่อน
มึงมา อ่ะแล้วกูก็ต้องย้อนไปใหม่
ไปดู ไปดูดีมีเห็ดที่มันกินแล้วจะตัวโตขึ้น
เหรอ
นี่ใช่ถ้ากินเห็ดแล้วตัวใหญ่ขึ้นแต่จะนั่งรถไม่ได้นะ กินเลยดีกว่า อุ้ยไม่เอาอุ้ยมันต้องอุ้ยยกเลิกได้อย่ากินดีกว่า เอาไว้กินตอนที่จะยิงคน
อันไหนอีก
อะไรอ่ะมันขึ้นรูปของขวัญไว้ให้ชี้แล้วก็ชี้ไปทางนู้นทางนี้อ่ะ
ไม่รู้ใครเข้ามา
คืออะไรอ่ะ ใครอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
มีบทออก
อ๋อไอสัตว์กูก็ออกไปดูอีเหี้ย
กูตกใจไงคิดว่าใครเข้ามา หวังว่าจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าเออก็ไม่ใช่
นี่
เป็นอะไรเหรอ ตัวก็ไม่ร้อนนี่
อันนี้คืออะไร
หน้าเหมือนปิ๊กเลยอ่ะ เฮ้ยเจอคน
อะไร
คนเจอคนเจอคน
ไหน
หนึ่งล้มหนึ่ง
วัด
สอง
ไหนอะคน โอ้ยเอานี้ออกยังไงอะ โอ้ยช่วยด้วยแล้วฉันจะยิงได้หรอ
ทำไมอะ
ช่วยด้วยเอาออกยังไง
มีคน มีคนบินมา สวยใครยิงอ่ะ
เพื่อนเบอร์สี่ใคร ทิ้งลูกบอลไว้นี่แหละแล้วก็บินแบบ
ยิงตั้งแต่ตรงนี้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่รู้อะ
ยิงได้ไอเทมพิเศษปรากฏขึ้นแล้วอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่ถึงวะ เฮ้ย โคโน่
เฮ้ยอะไรอะใครเปิดโคโน่อะ
มันเป็นไอเทมพิเศษหรือเปล่าหรืออะไร
เฮ้ย โคโน่ เดี๋ยว
ใครเปิดโคโน่
โคโน่ไอ้เหี้ย
โอโน่ โคโน่
เอ้ย ฮิวอะไรอ่ะอุ้ย
รอด้วยเฮ้ยติวเตอร์ทำไมเธอมีอ่ะ
เฮ้ยอยากได้
ว้าว ว้าว
อุ้ยเราเล่นบ้างดิ คืออะไรอะ
ฉันมีปลาฉลาม
เอามาจากไหนอะติวเตอร์
มันเป็น skill card อ่ะ
อ๋อ เอ้ย
มายิงกันเถอะ
มันเฟี้ยวอ่ะมันฟา
อันนี้ปะวะ
อุ้ยโอ้ย
เกอร์
แล้วมันทำยังไงอะติวเตอร์
ต้องยิงนี่ไง
อ๋อเรารู้แล้วนี่ไงได้ อุ๊ย
โอ้
อุ๊ย ขอบคุณที่บอก
อุ้ยทำไมไม่ได้หรอ
นี่ เต็มเลยแต่มันถ้าเกิดเราไปอยู่บนหัวมันเราก็จะโดนกระโดดเด้งดึงเลย
อีชอบอ่ะ
ว้าว ว้าวว้าว ฉันมีปลาฉลาม
อีกูชอบอ่ะ
อุ้ยมีไอวอลนี่ไง อุ้ย ไงเก็บยังไงอะ
โอ้ย
ไอสัตว์ red zone ไม่กลัว red zone กันเลย
โอ้ย ไป ลืมลืม
อย่าเก็บไอวอลเรานะ
ยกเลิก จ้ะ
เราขอทิ้งของทิ้งยังไงอะ ทำยังไงวะเนี่ย
อุ้ย
นี่ไงไอวอล
ฉันมีโคโน่อยู่ในมือ
มาแล้ว
โคโน่
ไปจ้า
มีโคโน่
เอ้ยยิงเลยอันนาน่า
ไม่เจอคนเลยเหรอ
ว้าว ไอ้เหี้ย อ้าว ไอ้สัส อุ้ยนี่ไงไอวอลใช่ไหม เก็บ
ไม่เจอคนเลยตรงนี้
อุ้ย อันนี้ก็คือไอวอลเต็มเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็น ไม่ครบไม่ครบว่ะ ครบสี่เข้มแบบเดียว เฮ้ย
ไม่มีคน ไม่มีคนบิน ปิ๊กปิ๊กสวย ตายสวย
กูไม่รู้ อุ้ย ไปหยิบมันก่อน ไปหยิบมันมาเล่นก่อน เอ้า
อ้าว sorry
อยู่มันเนี่ย
ไม่ ยังไม่ได้ยิงใครเลยมัวแต่เล่นอยู่
ใช่เหรอแล้วเมื่อกี้ใครยิงอะติวเตอร์เหรอ
ทำได้ครับน้อง
เออ มัง
เอ้ยมีคน
ไอ้ยมีคน มีคน ไอยิงเอง ไอยิงเอง
อุ๊ย
เอ้า
ไอ้มันยิงวะ
อีห่านี่ มึงนี่นะ เดี๋ยวมึงเจอกู ตบมือหาพ่อมึงอะ ไปแล้ว
เดี๋ยวพอไม่เป็น
เออแต่เราอยู่
มึงแล้วทำไมกูถึงเดินแบบนี้อ่ะ กูโดนตัดขาเหรอ
อุ๊ย
ทำไมเอ้ยมีคน
มาดิ
ไหนเดี๋ยวไอยิงเอง
อุ้ยอุ้ย
ไออยากยิง
ล้มหนึ่ง
เฮ้ ทำไมไอยิงไม่ได้ไอ reload กระสุนอยู่ อีติวเตอร์ อีเด็กเป็ด ไปแล้ว <laughs> ด่าแล้วพอใจ
คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ เขาไม่คิดถึงเราอะ
กูคิดถึง ยังไง
ฉัน น่าเข้ามาจีบ
ความคิดถึง
กูชอบเขา
เขาด้วยเพราะว่ากูเล่นอยู่
ที่เธอ
กูรักเขามาก
ฉันตั้งแต่ใจ
ไม่รู้เชี่ย
เธอ แท้จริงๆใจเธอ
ถ้าเกิดเราจะขึ้นอันนั้นเราถ้าเราจะบินน่ะ เราต้องกดกระโดดกี่รอบอ่ะ
สองมั้ง ทำไมตอนนั้นกูกดสองรอบ
ไม่เห็นได้เลย
เอ้ยมีคน
โอ้ยมันจะยิง
อุ๊ย อุ๊ยจะยิงกูทำไมกูจะตายแล้วอีห่าเอ้ย
โอนบีเบเบ
ติวเตอร์ช่วยเราด้วยสวยติวเตอร์ ใครมันตัดหญ้าตรง มันตัดหญ้าเนี่ยเสีย
จะโผล่ จะโผล่แป๊บ
เฮ้ยฉันขอไปเก็บมาเล่นก่อนได้ไหม
เก็บดิ
มานี่เร็วมานี่เร็ว นี่ นี
แม่
่ นี่ดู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 นี่อ่ะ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 เอามาอ่ะอ่ะมึง มึงช่วยด้วย
โอ้อ้าว
เอามัน
ชนะแล้วชนะแล้ว
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
เย่เย่เย่ พอดีว่าเราเก่งที่สุด
คิว ไม่รู้จะ
ใครแบกใครแบกเยส เยสติวเตอร์แบกว่ะ
เรา
โอ้คิว 7
เรา ต่างหาก
<chuckles>
โอ้
มีไม่เบมีไม่คือ
เหี้ยอะไร